สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมลในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในหน่วยโลกสวยด้วยมือหนู วันนี้คุณครูมลจะพาเด็กๆ ไปเคลื่อนไหวประกอบเพลง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง พร้อมทำท่าทางประกอบ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งด้วยกันเลยค่ะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบายสบายสบายเขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยิ้มยิ้มพระอาทิตย์ก็ยิ้ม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 น้อยยิ้มใหญ่
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า
ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบา
สบายสบายสบาย
ย เขาลอยข้ามเราไป
จมหายไปในยามเย็น
พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาต ตอนเช้าตรู่
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยิ้ม ยิ้มพระอาทิตย์ก็ยิ้ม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 
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเคลื่อนไหวประกอบเพลง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งตามท่าทางของผู้นำถูกต้องไหมคะ ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนไหวประกอบเพลง โลกสวยด้วยมือเรา ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกาย ตามอิสระเลยนะคะ ตามจินตนาการพร้อมประกอบเพลงเลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวประกอบเพลง โลกสวยด้วยมือเราเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ธรรมชาติสร้างคน มีมือมาสองมือ ให้มากับคนเราทุกทุกคน
เอาไว้คอยประคองป้องกัน ไว้ดูแลให้โลกยังคงมีเราทุกคน ได้อยู่อาศัยรวมกันมา
อยู่กันแสนล้านคน ลงมือคนละมือ ช่วยกัน ถ้าเรายังเห็นคุณค่า
ในเมื่อเราเป็นคนทั้งที ช่วยกันทำให้ดีดีกว่ารวมใจเข้ามา มาคอยรักษาโลกเราไว้ ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมื
ของเรา
อีกไม่ช้าไม่นาน เราเองคงต้องไป แต่มัน ก็ยังมีโลกใบเก่า
ยังต้องมีอีกหมื่นล้านคน เข้ามาอยู่ที่นี่แทนเราคือเด็กของเรา เด็กๆที่เขาไม่เดียงสา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้เราร้ายอย่างไร อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือขอ
จากการเคลื่อนไหวประกอบเพลงทั้งสองเพลงนี้ เด็กๆจะได้ทักษะการเคลื่อนไหวประกอบเพลงตามผู้นำและการเคลื่อนไหวประกอบเพลงตามจินตนาการของเด็กๆค่ะ นอกจากนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ความหมายและความสำคัญเกี่ยวกับบทเพลงที่เด็กฟังด้วย เด็กๆอย่าลืมนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายทุกวันทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงสำหรับวันนี้ คุณครูมลขอพบเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ